เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้เล่น อาร์ วี อีกแล้ว เจอกันกับ อาร์ วี อีกแล้ว เอ้ย หูฟังช็อต วันนี้เราจะมาเล่น เอ่อ โรมมิ่งเหมือนเดิม วันนี้จะเล่น เล่น Lumburr นะครับ
Grow up, grow strong.
บอกเสียงหน่อย เล่น Lumburr ได้ skin ใหม่มา skin ฟรี เอามาเล่นสักหน่อย ไปดูพลังแฝงกับ rune ก่อน แล้วก็ item พลังแฝง พลังแฝง นี่ จะใช้เป็นเม็ดเขียว ถึก แล้วก็เอาเป็นเลือดเด้ง แล้วก็เป็นเลือดเด้งใหญ่นะครับ แล้วก็ฮิว ฮิวหรือก็แข็งก็ได้ ฮิวหรือแข็งก็ได้ เอา เอาแข็งดีกว่า แล้วก็เอาเป็นตีคีป ตีคีปไวนะครับ นี่คือพลังแฝง ไปดูไอเทม นี่คือไอเทม ไอเทมแรกจะเป็นเม็ดโลม ปกติทั่วไปของโรมมิ่ง เป็นรองเท้า รองเท้าตามเกม แล้วก็เป็นโลมใหญ่ แล้วก็ขึ้นเป็นเกาะเล็ก แล้วก็อันนี้คือจะขึ้นเป็น เอ่อ ถ้าเมด เมดมันแรงเกินไปแล้วก็ออกเป็นทอยนะครับ แล้วแต่ถ้ามันตีแรง ตีแรง ไม่ ไม่ใช่ damage เวท ก็ออกเป็นล็อกชิลเอามารับ แล้วก็ออกเป็นโล่ฟ้าหรือไม่ก็อีจิตนะครับ ตามเกม แล้วก็ไอเทมเต็มๆก็ประมาณ จะเป็นไอเทม เอ้ย เรา เราเอา เราเอาแข็งมาใช่ไหม เอาแข็งต้นเกมมาก็เป็นอันนี้ เป็น เป็นอันนี้ เป็นอันนี้ เป็น เอ่อ เราจะขึ้นเป็นทอยก่อน แล้วกัน คิดว่าเป็นทอยก่อน แล้วจะเอาของแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็เป็นเกาะเกิด นี่คือไอเทมตันแล้ว อันนี้คือไม่เกี่ยวนะครับ เสร็จมามั่ว แล้วก็ไปดูที่ rune rune จะเป็น rune roam roam ทั่วไป เป็น golden สิบ แล้วก็เป็น protect ห้า สปิริตห้า แล้วก็เป็น prowess สิบนะครับ ไปดูกันในเกมเลย โอเค เจอห้องไวมาก นี่ก็เจอห้องแล้วนะครับ รอเขากดกันก่อน ไปดูตอนเลือกตัวเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย กด Lumburr มาเลย
I am the earth.
แต่ว่ามีสลิมฟาร์มอ่ะ ได้เลยนะ คีร่า คีร่า โอเค เข้ามาในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปหยุดของโดมเล็กก่อนเลย แล้วก็รีบเดินไปคุมพุ่ม พุ่มสักพุ่มหนึ่งให้ได้นะครับ เอ่อ คีร่าเราจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าเจอแอนเน็ต แอนเน็ตมันผลักได้
I'll grind you into dust.
ก็จะต้องระวังระวังหน่อย มาดูกันว่าเขาจะระวังไหม คือเอเซนกาเขาทำอะไร เราจะไม่ออกไปก่อนนะครับ โอเค เอเซนกามาแล้วเราค่อยพุ่งเข้าไป นี่ นี่ โอ้ย โอ้โห ไม่นะ เมดเรามันไม่เป็นเลย โอ้โห เมดไม่ตามเลย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา วาร์ปตรงนี้ไม่ได้ อันนี้คือตอนเล่นจะไม่ตัดเลยนะ จะได้รู้รู้กันไปว่า ผมดองดองแค่ไหน ไป เดิน เกมต่อ
Yes, I am the big green giant.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟอร์เรน ฟอร์เรน โชว์เขาหน่อย โชว์เขาหน่อย มีช็อตปาฏิหาริย์ไหม ไม่มี แล้วโอ้ย ลากทำไมเนี่ย แย่ง ตอนนอนแล้วเสียงมันจะเวอร์เวอร์หน่อย
Flex those, uh,
ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวจะพยายามอัดตอนเช้าบ้าง
not pecs.
นี่ขึ้นมาดู carry เลยนะ นี่คืออย่าแหลมนะครับ ออกมาทางนี้ เดินเข้าไปทางนี้มันอาจจะตายได้ ทำไมมันลื่นจังเลยกล้อง กล้องลื่นจังเลย นี่คือเดินมั่วแล้วนะครับ ไม่เดินให้ ไม่เดินให้ carry ดูบ้าง
Careful, this is an active rock slide area.
อันนี้ คือก็อยากออกไปแล้วเพราะว่า carry กลับบ้านแล้ว อันนี้คือรอเคลียร์ creep ในบ้านดีกว่า เห็นไหม ออกไปนี่ตายแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ไม่มีใครตามเลย ไอเซนกาเพิ่งมา ตัวกากาก ลิงยากไม่ใช่กาก นี่ คือล้าง
Someone call me a robot.
เลี้ยงเลี้ยงไปนะครับ เฮ้ยมันยิงโดนด้วย นี่คืออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทุบนะครับ จะได้ทุบให้มันตีเบาๆ นี่นี่ทุบ carry แบบนี้ นี่ไงโดนสาม โดนมันก็โดนสาม ไม่ได้ไม่ได้ ตัวมันโกงกว่ามันเวลสี่แล้ว carry เลยยังไม่เวลสี่เลย อย่าเพิ่งรีบนะครับ เดินไปเดินได้เท่าที่ไหวอะ เปิดมังกรละ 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 เปิดมังกร นี่ก็มาตีออกมานะครับ อย่าให้มันได้ นั่นไงเพื่อน ตัวมันเพิ่งเนื้อมาเนี่ยเฮ้ย ฟอร์เรน ฟอร์เรนโช ฟอร์เรนโช นั่นไง ไม่มี ulti แล้ว โอ้ย ฟิกเข้าไปอีก ตายตายตาย ยกแล้ว ยก ยกอีก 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 เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย คีร่า โอ้ไม่นะ
Ashes to ashes, dust to dust.
โอ้ไม่ โอ้ โหเพื่อนมันไม่
Protect life with life.
เอาเลยวะ เข้าหน่อยสิ อย่านิ่งเชียวนะ อะไรเดีย เปิดโล่ดีไหม เปิดแมปมา เปิดแมป เปิดแมปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เอาดี
Yes, I am the big green giant.
นี่คือเลี้ยงไปตบสักทีหนึ่งอะ แย่งต่อหน้าต่อตาหัวฮาวะ เปิดแมปก็ได้ เปิดแมป มายืนตรงนี้เลย แครี่เรายืนตรงนั้นแล้ว โอ้ยช้า เฮ้ย ไปไหนน้อง เป็นโลม เป็นโลม เป็นโลมแล้วห้าว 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 ถอยไปเพื่อน ถอยไปเพื่อน ไม่เอาแล้ว ยังจะยิงอีกเนาะ เฮ้ย ถอยมา ยังจะห่วงนกอีก ตายแล้ว
Flex those, uh, rough
เข้ามาก่อนเพื่อน โอ้ย ลืมอัดคลิปอะ ง่วงนอนเลยทีนี้ งานยุ่งแล้ว โอ้ย นี่คือพลาดแล้ว พลาดแล้ว กลับบ้านเลย ติดไอ้นกอีก โอ้ย ผีเสื้อ โอ้โห ตาย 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 แย่ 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 เสียมังกรเลยทีนี้ เงินตามแล้ว โอ้ย สวย สวย ถอยไปเพื่อน ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอา เพื่อน บ้าปะน่ะ เอ้ย เอ้ย ดีนะ เราเก่ง ถ้าเราไม่เก่งนี่พอได้คุยกันแหละ พอดีรวมเก่งก็มีแบบนี้แหละ <coughs> อย่าให้เสียงมันไม่เป็นแบบนี้ ทำไงได้บ้าง เอามันเพื่อน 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 เพื่อน ไม่ได้ละ ถอย ถอยเพื่อน ถอย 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 ถอยสิ เอา อะไรของเพื่อน โอ้ย นี่คือช่วยไม่ได้แล้ว เพื่อนมันพลาด นี่ไม่ต้องรีเลือดให้เต็มหรอก ขี้เกียจ
I'll grind you into dust.
ขี้ เกียจ ขี้เกียจรีเลือด แย่งสักหน่อย อย่าแย่ง อย่าแย่ง เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ มีไม่เอ่ย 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 ไม่อยู่ตำแหน่งแบบนี้ อย่าดีกว่า
Yes, I am the big green giant.
มัน ยืนกับเมดดีกว่าไม่ค่อยยืนกับเมดนะ เพราะว่าโลมเขาอาจจะดันเข้าป้อมได้ นี่ไง นี่คือเขาดันออกมาแล้ว ไม่ต้องอติ
An enemy has been defeated.
ฟอร์เรน ฟอร์เรนทำไรอ่ะ
An enemy
อ๋อ เข้าไปเอาโทนตาย ช่วยไม่ได้ คีราก็หิวจ้างเลย ทุบบ้านเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ถือว่าเซฟชีวิตไว้ เฮ้ย ได้นะเนี่ย ได้นะ ได้ ได้นะ
Someone throw me a rolling rock.
ได้นะ ได้นะ สวย
Been defeated.
ป้อมต่อไหม ไม่เอาละ เลือดแค่นี้ ลิงขึ้นมาโบ๊ะบะแตก นี่แหลมไปเลย เขาตายแล้ว ยังไงก็ไม่มีเมจสตันละ มีแค่แวน แวนฟาร์มแหละ นี่คืออย่าแย่งไปอย่าไปแย่ง creep เขานะครับ
Careful, this is an active rock slide area.
เดี๋ยวเขาไม่เกิดพอดี นี่คือแหลมออกไปเลย โผล่บนสองละ ลิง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 แหลมละลิงแหลมละ นี่คือเพื่อนจะเอาป้อมก็มาโซนอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ เห็นไหม เขาจะเดินออกมาเยอะมากเลย ก็เพื่อนก็จะได้รู้ว่ามีเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ถอย โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเป็นไรเน็ตเป็นไร ฟอเรนเฮ้ยฟอเรนโชฟอเรนโชฟอเรนโช อุ้ยอุ้ยสวยสวยแบบนี้
Dust.
โอ้ยเน็ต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  what the heck โอ้ยเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเน็ตเป็น ห้าจี ดีกว่า นี่คือไม่ได้ละ นี่จะไล่โชว์เทพ โชว์เทพ ยืนค้ำในป้อม โอ้โห เก่งจริงๆ เดี๋ยวทำให้เลือดเต็มก่อน โอ้โห เป็นไง กลับป้อมปุ๊บเพื่อนได้ป้อมปั๊บเลย โอ้โห เก่งจริงๆ ตัวอะไรเนี่ย Lumburr โหด เฮ้ย เจอเพื่อนแล้ว
Flex those, uh, rock pecs.
โอ้โห เพื่อนมันไม่กลับบ้านแล้วเนี่ย ต้องมายืนแทงให้มันอีก โอ้โห เน็ตก็จังเลยนะ โอ้ย ปิงเท่าไหร่น่ะ ได้แล้วมั้ง เอาไปเลยเพื่อน ไปแล้ว ฟอเรน ฟอเรนบ้าไหม เฮ้ย
Yes, I am the big green giant.
โอ้ยโอ้ย โชว์ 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 yourself เก็บดอกเร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย มาดี มาดี เปิดดีๆ แล้วก็เล่นได้นะ Lumburr เล่นง่ายๆนะ เอาเปล่าล่ะ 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 ค้ำได้นะ ค้ำได้นะ ยังไม่เสียแข็งเลย
Careful, this is an active rock slide area.
เดี๋ยวนะ นี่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 
Team has destroyed a
<laughs> ถ้ายอมขึ้นมานะ งานยุ่งละทีนี้ เอาไว้ยอมเวลาเจอ toxic
Boulder Bash!
นี่คือเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep ก่อน โอเค เฮ้ย บนอะ บนแตกแล้ว บนแตกแล้ว ไม่ทันละ ฟอร์เรนดัก เราอย่าอยู่พุ่มนี้นะ อยู่ท้ายพุ่ม L ดีกว่า นี่คือเราจะไม่เดินกับ carry เท่าไหร่นะ เพราะว่า carry เริ่มมีตังค์แล้ว เอาเปล่า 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 ฟอร์เรนเข้ามาเร็ว เอาเปล่า ฟอร์เรน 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 สวย ฟอร์เรน ต้องมาทำให้มันตีเบาก่อน สวย ลิง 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 มันเอาแอสเซนก้าอยู่ สเต็ปเทพ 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 โอ้ยไม่ทันแล้ว เข้าไปเลย แทงเลย นี่ไง เป็นไง กลับบ้านก่อน เดี๋ยวตาย โอ้โห เปิดอย่างสวย ตายแค่หนึ่งเอง จะจบแล้วเหรอเนี่ย อุ้ย
Someone throw me a rolling rock.
ทำไมคลิปมันสั้นจังเลย อะ
Your team has destroyed a tower.
ลืมอธิบาย skill เดี๋ยวค่อยไปอธิบายท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไร คนเราก็ต้องผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดสองสามรอบแล้ว เอา dark ก่อนเพื่อน จบไม่ได้เอา dark ก่อน คีล่าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
Yes, I am the
ห้าศูนย์กันเลยทีเดียว มาเอา dark เอา dark เพื่อนเอา dark ทำไมมันกระตุกจังกระตุกจังเลยอะ แย่แล้ว เอา dark ก่อนสิเพื่อน โอ้โห เห็นไหม โอ้เอาช้าว่ะ ฟอร์เรน ฟอร์เรนลึกแล้ว
Flex those, uh, rock pecs.
โอ้ยสไลด์ไม่โดนอ่ะ โอ้ย โอ้ย ถอยถอย ถอยเร็วถอย นี่คือเราอยู่ในพุ่มเลย พุ่ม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 นี้ พุ่มนี้ พุ่ม L นี่ เออไม่มีฟิกว่ะเอ้ย พุ่มนี้แหละ นี่คือพลาดแล้ว พลาดแล้ว ถอยเลย ถอยเลยนะ ช็อตนี้ มัวนิ่มแล้ว อยากทุบสวยๆว่ะ อยากทุบสวยๆว่ะ ไม่ได้แล้ว เพื่อนไม่ตามเลย คีร่าจะล้วงใคร พลาดแล้วช็อตนี้พลาดแล้ว ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่ได้วาร์ปดีแล้ว ไม่ได้วาร์ปดีแล้ว เฮ้ย ฟาร์มไปเลยเพื่อน ทำไมเพื่อนเบาจริงเลยอย่าเพื่อน ตั้งแล้วก็นำแล้วนะ ทำไมนาย เอ้ย
Careful, this is an active rock slide area.
โอ้เกาะก็ช่างมันละ ได้เวลาล็อกชิลมาแล้ว มันไม่มีตัว True Damage เลย เพราะฉะนั้นล็อกชิลคุ้ม คุ้มมากๆ อย่าแหลมนะ อย่าแหลม ซอย ซอยตรงเนี้ย ซอยตรงนี้อย่าแหลมนะ เยอะมาก เขาจะเยอะมาก
I'll grind you into dust.
อย่าแหลม เข้าไปนะฟอร์เรนนะ โอเค เอาจ้ะ พุ่มนั้นเอาเลย พุ่มนั้นเอาเลย เอา เอาดักเลย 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 เอาดัก คือเพื่อน น้องๆ เอว Holy shit โอ้โห ยังจะเข้าไปเล่นอีกเนาะ มาแล้ว ถอยได้แล้ว คีร่า ทำไมเพื่อนชอบเข้ากันแบบนี้เนี่ย แพ้ได้ไป แพ้แล้วป่ะ เฮ้ย เล่นกันแบบนี้เนี่ย
Yes, I am the big green giant.
จะโหดเท่าไหร่ก็ ช่างเถอะแต่ว่าเพื่อนเล่นกันขนาดนี้ก็ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ทำไมรวมเขาบางจังเลย มันไม่บางนะ เห็นเลขแล้วตามมัวๆแล้ว วันนี้ลืม ลืมอัดเลย มาอัดค่ำละ
Flex those, uh, rock pecs.
สองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้ว
That was
เอา dark ก่อนสิ เคลียร์ เคลียร์ล่างแล้วเอา dark ก่อนสิ เคลียร์ล่างก่อนสิ โอ้ย นี่ไง ไม่ได้พูดกันแล้วก็มัวละ โอ้ ย คลิปใหม่มาแล้วไม่ทันแล้ว
Someone throw me a rolling
ได้เลย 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 สวย เดี๋ยวทีนี้แหละงานยุ่งมาแล้ว มาหาแล้ว งานมาแล้ว งานงอกกันทีเดียว ยกสอง เฮ้ยเฮ้ยได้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 สวย โอ้แล้วปล่อยมังกรตรงนี้ เดินจบได้ไหมเนี่ย จบไปได้นะ จบไปได้นะ
Ally has been defeated.
นี่คือเราโอ้ยโอ้ยเปิดวอร์ดแล้ว ใกล้ๆนี้อยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
Defeated.
อันติมาอันติมาแล้ว อันติมาแล้ว อันติมาแล้ว โอ้ยไม่ถึงว่ะ มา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 เอามาเอามาเอาเพื่อนโอ้ยมันแข็งแล้ว เอาเปล่าเอาเปล่าในป้อมเปล่าในป้อมเปล่าในป้อมเปล่า เฮ้ยเฮ้ยจบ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยถ้าจบไม่ได้นะ ได้คุยกันแล้วได้คุยกันแล้ว เย่ชนะ เย่ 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 เอ็ม วี พี ได้แก่คีร่าเฮ้ยเหรียญทอง support ว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเล่นดีเล่นดี สวยสวยสวย ต้องกดให้ฟอร์เรนเลยฟอร์เรนแบกฟอร์เรนเก่งฟอร์เรนเก่งนานๆทีเจอฟอร์เรนเก่ง รหัสผมอ่อน โอเคสกอร์ทั้งเกมก็ศูนย์ สอง สิบแปดนะครับเงิน หกพันแปดร้อย ไอเทมก็ประมาณนี้ มีแค่นี้นะครับ คือมันจบไวไปแล้วก็ได้ตังค์น้อยลงเยอะ นี่สกอร์ทั้งเกมก็รับ damage มากที่สุด เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก่อนที่จะจากกันไปก็ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดี จะได้มีเพื่อนมาดูกันเยอะๆสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ผมขอไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย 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 เจอกันใหม่